สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสำหรับอ่าวันนี้หนูให้พี่ดำรงสดๆแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะเราเคยมาหากันแล้วครั้งหนึ่งเนาะพี่ดำรงเนาะ
ครับครับ
ตอนสี่เดือนเนาะ
ครับครับ
ตอนนี้มาพิสูจน์ว่ามันหัวใหญ่จริงหรือเปล่าของของเราเนาะ
ครับ
ตอนนั้นก็เห็นสี่เดือนก็ยังว่าเยอะอยู่
ครับ
แต่ไม่ได้คิดว่าใหญ่ขนาดนี้พี่ดำรงลองลองลองอธิบายนิดนึงว่าพี่ดำรงใช้ยังไงบ้างเนาะเขาจะได้รู้ว่านี่เกษตรกรตัวจริงนะไม่ใช่ตัวปลอมนะ
ก็ใช้ใช้ฉีดตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนนะครับ
โอ้ที่จริงถ้าชุบท่อนมันได้ยิ่งดีเนาะคราวหน้าชุบท่อนมันเลยเนาะ
อ่าลงต่อไปทุกท่อนมันเนาะหนึ่งเดือนแล้วก็ฉีดประมาณกี่วันฉีดทีจ๊ะ
ประมาณสามสิบวันฉีดครั้งหนึ่ง
โอ้จริงๆสิบห้าวันก็ฉีดได้แล้วนะพี่นะ
ผมไม่
เออ นะฉีดได้กี่ครั้งคะก่อนถึงเนี่ย
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งเนาะกี่ไร่นะคะพี่ดำรง
อันนี้ประมาณยี่สิบไร่
ประมาณยี่สิบไร่เลยเนาะแล้วใช้ตัวอื่นของเราด้วยไหมตัวอื่นมีไหม
ไม่
ตัวเดียวๆเลย
ใช้ใช้เขียวนาโนอย่างเดียวเลย
นี่ทุกคนตอนนี้นะเกษตรกรที่เขาใช้เขาจะถามเราเลยว่า ใช้กับสินค้าตัวอื่นตัวปุ๋ยตัวอื่นต้องใช้ด้วยไหมแต่ครั้งแรกหนูบอกว่าคนไม่มั่นใจเราก็ไม่ว่ากันนะ
ฉันยกไม่ไหว
ผสมกันลดปริมาณลงเพราะจะเปลืองเงินค่าปุ๋ยเปล่านะพี่น้องเนี่ยอย่างเงี้ยประหยัดไหมที่เขาว่า ซื้อไปแค่แปดสิบเมตรเองเหรอคะโอ้ยประหยัดสุดๆเลยโอ้โหหนักมากเลยค่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยกไม่ไหวอะนะ เกษตรกรพูดเองนะแล้วพี่ดำรงเนี่ยเขามีที่เยอะปลูกที่ปลูกตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะ
ครับผม
พูดให้ชาวบ้านเกษตรกรหรือว่าพี่น้องของเราฟังหน่อยว่าที่รายการทีวีนะว่า ใช้ได้ผลจริงๆ
ผมผมผมลองใช้ทุกทุกอย่างแล้วครับ แต่ไม่ชัดเจนอย่างตัวนี้ครับ
นี่
ชัดเจนมากเห็นแตกต่างมากเลยครับ
นี่นะวันนี้ยืนยันจากเกษตรกรตัวจริงเนาะแล้วคุณดำรงก็มั่นใจมากๆเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เปอร์เซ็นต์แป้งมันดีครับเปอร์เซ็นต์แป้ง
เยอะโอ้
เปอร์เซ็นต์แป้งดีเนาะ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
เปอร์เซ็นต์เยอะ
ครับ
ที่แปดสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้บอกบอกชาวบ้านหน่อยกำลังจะถูกหลอกเพราะว่าอีเขียวนะอีเขียวปลอม
มันมีของปลอมเยอะเลยนะพี่ดำรงนะแท้ต้องมีสกรีนชื่อเนี่ย
ภาษาไทยอย่างเดียว
เป็นภาษาไทยนะ
ภาษาอื่น
อ่าบริษัท Yes We Can Do แล้วก็แคปซูลนาโนนะคะ
ผิดหมด
ครับ
อ่าตอนนี้มันมีของปลอมลอกเลียนแบบมีสกรีนภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรก็ไม่ใช่ของของเราแล้วกันนะคะ
ใช่
หลากสีสีเขียวก็มีด้วย แต่ว่าการผสมน้ำออกมาของเราเป็นสีดำนะคะ
เราผสม
จะมีสีเขียวสีฟ้าสีอะไรก็ว่ากันไป แต่ไม่ใช่ของของเรานะคะ
ค่ะ
อ่า พี่น้องตอนนี้มันแอบอ้างเยอะมากเพราะว่าตอนนี้ของเราดังมากแล้วนะ
ใช่
เขียวเราดังสุดๆแล้วตอนนี้เนาะ
นี่ขนาดหน้าฝนนะครับยี่แปดสามสิบครับแป้ง
โอ้
อ่ายี่แปดสามสิบ
นี่อะไรคุณนี้นะ
อ่ายี่แปดสามสิบ
อันนี้เขาเรียก
สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้หน้า
วันนี้ถ้าเป็นปีจะไม่เริ่มเลยเหรอลูก
ถ้าเป็นปีก็นัวเก็บได้สองสามร้อยตันนู่นน่ะ
เออใช่
นะครับ
เนาะ
เอาบอกหมู่บ้านดีกว่าเดี๋ยวคนโทรมากวน โพโทมากวน
อะไรนะพี่นรงค์
หมู่บ้านโคกพงาดครับ
โคพงาด
ตำบลท่าลาด
ทาราด
อำเภอชุมพวง
ครับมาหา
จังหวัด
มาหามาพูดคุยกับพี่ได้แล้วกันเนาะอย่างนั้นเนาะ
มาหาได้ครับ
สวัสดีค่ะ อยู่ชุมพวงเหมือนกัน แต่ว่า
ขยายที่ลาว
ขยับไปเรื่อยๆทีละนิดค่ะ
อ่า
น้องใหม่ แต่ก็ได้ผลดี
จ้ะ
ต่อไปก็จะไปเยี่ยมพี่น้องที่เมืองลาวเพราะว่าให้ใช้ไปแล้ว
ครับ
ก็มีผลดี
ครับ ตอนนี้เราไปเราไปขายลูกค้าเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างเนี่ยเขาใช้กับอะไรบ้าง
ไหนกัน
ใส่ก็อุดใส่หลายอย่างค่ะใส่ถูกชนิดเลยทางเขาทางมันทางอ้อย
เห็นผลหมดแล้ว
เห็นผลหมดแล้วไหม
เป็นผัก
ชัยภูมิใช้แล้ว ยางพาราผักสวนครัว
ดีไหมครับ
ใช้ดีมากค่ะ
ครับ
ได้ทุกอย่างแล้วกันเนาะ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังชมรายการเกษตรกร ห้าห้า ของเราอยู่
ค่ะ
จากบริษัทเยสวีแคนดูเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
ค่ะ
นะครับ ผู้นำเข้าผู้จัดจำหน่ายนะอาหารเสริมพืชซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนเอ็กตร้า
ค่ะ
หรือว่าอีเขียวนาโนนะที่เรียกกันทั่วประเทศ ตอนนี้ของเราเนี่ยฮะหนึ่งแคปซูลนะฮะเปรียบเทียบเท่ากับบุตรปุ๋ยเม็ดเกรดเอสองกระสอบหนึ่งร้อยกิโลกรัมราคาแคปซูลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะฮะมาพบกับนะฮะเจ้าของไร่ที่นำอีเขียวซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนของเราไปใช้กับมันแก้วแล้วก็ถั่วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับคุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อปิว
ชื่อปิว
วันประเสริฐ
วันประเสริฐนะครับตรงนี้เรียกบ้านอะไรครับ
ไอ้หมู่หมู่บ้านหนองไผ่หมู่หกบ้านชัยลำนี่เลย
เนาะ
บ้านหนองไผ่หมู่หก
เมื่อก่อนนี้ใช้ปุ๋ยทั่วไปปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเคมีอะไรทั่วไปเนาะ
ใช่
แล้วผลผลิตออกมาเป็นยังไงบ้างครับพอใจไหม
มันเปลืองก็เลยเห็นอย่างนี้มันไม่ค่อยเปลืองเลย
มันลดต้นทุนเนาะ
ต้นทุน
ถูกด้วย
ถูกด้วย
นะถูกด้วยแล้วก็ไม่ต้องแบกไม่ต้องหามมันแก้วที่ที่เห็นอยู่ทางด้านนี้อ่าประมาณกี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่ามันแก้วนี่กี่เดือนขุดครับ
สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่าเนาะครับขอดูมันแก้วสามเดือนกว่าอ่าไหนคุณลุงช่วยช่วยช่วยอ่าขุดดูหน่อยฮะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมฮะมาดูความสมบูรณ์
ว้าว
นะฮะนี่หัวโอ้โหมันแก้วครับบอกแล้วของเราที่ทำให้ดินร่วนซุยด้วย
อันนี้ขุดจริงนะคะเนี่ย
อันนี้ขุดจริงๆขุดใหม่ๆไม่ใช่เอาไร่อื่นมานะครับท่านผู้ชมนะดูนะ
ลุงไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วต้องเอารถมายกแล้วนะคุณลุง โอ้โหมันอลังการจริงๆอ่ะอันนี้ขนาดสามเดือนกว่านะครับท่านผู้ชมฮะดูฮะ ดูฮะโอ้โหสองคนงัดเลยเนี่ย ดูฮะดูความสมบูรณ์นะฮะ นะดูความสมบูรณ์นะครับสำหรับท่านที่ทำมันแก้ว นะครับเป็นไงฮะเมื่อก่อนนี้หัวขนาดนี้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงขนาดนี้เนาะอันนี้ร่วมโลเนาะ
โลขึ้นสิ
โลครึ่ง
โลได้โลกว่า
โลกว่านะฮะท่านผู้ชมฮะโลกว่า เป็นไงฮะผลผลิตไอ้เขียวนาโนของเรานะครับท่านผู้ชมที่ปลูกเกี่ยวกับพวกมันแก้วนะของเราใช้ได้นะของเราใช้ได้เลยนะครับของเราเนี่ยเวลาฉีดลงไปจะทำให้ดินร่วนซุยด้วยแล้วทำให้หัวใหญ่ ของเราประหยัดแล้วสังเกตดูใบมันจะสมบูรณ์นะใบบางที่ไม่ได้ใช้ของเรานี่มันจะเหลือง
เหลือง
ของเรานี่ใบมันจะเขียวนะครับท่านผู้ชมได้ข่าวว่าใช้กับถั่วด้วยใช่ไหม
ใช้กับถั่ว
ถั่วนี่ขีดไปกี่รอบครับ
ขีด ก็ขีดไปสองรอบเหมือนกันแล้ว
สองรอบเนาะ
ต้องเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าวัน
อ๋อเจ็ดสิบห้าวันเนาะ
นี่มันยัง
อันนี้กี่เดือนแล้วครับกี่เดือน
เดือน ใกล้ๆสองเดือนแล้วนี่
ใกล้ๆสองเดือนขอดูอ่ะขอดูว่ามันเม็ดมันเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรนะถอนตรงไหนก็ได้ฮะทางแถวนี้ก็ได้
มันมีเม็ดยางลง
อ่ะมันมีเม็ดหรือยัง มันไม่สมบูรณ์นะขอต้นเดียวฮะดูว่ามันออกอย่างไรฮะเดือนกว่า
แก่
ฮะมันเป็นเดือนกว่าแต่มันยังไม่แก่ โอ้โหนี่ก็เดือด อันนี้มันเดือนกว่านะท่านผู้ชม นี่ดูดูมันเหมือนกับมันแก่แล้วนะ
เออมันน่าต้มได้
มันน่าต้มได้เหรอเนี่ย
ต้องให้จัดกันนี้
อ่ะถือสิ
ต้องให้จัดกันนี้
อ่ะต้องจัดจัดจากกว่านี้เนาะอันนี้มันสองเดือนทั้งหมดมันกี่วันนะเจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ดสิบห้าวัน
อ่ะสามเดือนกว่าเนาะ
ไปลองดูที่มัน
โอ้โหดูความสมบูรณ์ครับท่านผู้ชม นี่เดือนกว่านะฮะจากใช้อีเขียวนาโนของเรานะครับท่านผู้ชมฮะดูฮะ
มัน
ดูฮะ
สองเดือนแล้วเนี่ย
ฮะมันจะเข้าสองเดือนแล้วนะฮะดูฮะดูความสมบูรณ์นะฮะบอกได้เลยว่ามีทุกเม็ด เม็ดลีบไม่ค่อยมีนะฮะมันจะสมบูรณ์มากเลยทีเดียว
ฉีดยังไงคะเนี่ยฉีดกี่วันกี่วันฉีด
ก็ตอนตอนนั้นก็เห็นว่ามันจะนั่นดีเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็เลยเอามาฉีดมันมาฉีดเลย
แต่รอบนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นเลยเนาะ
ไม่ได้ใช้
ใช้ของเราล้วนๆเลย
ไม่ได้ใช้
ลงทุนไปสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทได้ขายได้เยอะนะ <laughs> ลงทุนไปสี่ร้อยบาทต่อไปนี่มันก็ยังไม่แพงอ่ะของเรานี่ต่อไปนี่ลงทุนหกร้อยบาทเพิ่มมาอีกอ่าแคปซูลละห้าสิบบาทเพราะว่าของทางบริษัทของเราเนี่ยเพิ่มความแรงมาอีกอ่าหนึ่งแคปซูลเท่ากับปุ๋ยเม็ดเกรดเอสองกระสอบอ่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมแคปซูลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
บาทค่ะ
นะครับเป็นไงพอใจไหมครับคุณลุง นะจะใช้ของเราต่อไหมครับ
ใช้
ใช้ต่อนะ
ใช้ปลูกรุ่นหลัง
เอาช่วยแนะนำท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ชมรายการของเราอยู่ว่าใช้ของเราเป็นอย่างไรดีไหมใช้ต่อไหม
เออใช้นี่ไอ้เขาเรียก
สีเขียวนาโน
เขียวนาโนเนี่ย
เขียวก็ได้ค่ะ
ครับ
เขียวนาโนนี่ดีใช้ก็ดี
ค่ะ
เห็นว่ามันถูกดีก็
ประหยัด
ประหยัด ไม่ต้องใช้ปุ๋ย
ครับปลอดสารพิษด้วย ทุกวันนี้บอกได้เลยว่าใช้ก่อนรวยก่อนนะครับท่านผู้ชมนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณคุณลุงมากเลยนะครับที่ให้เกร็ดความรู้เราก็จะนำเกร็ดความรู้เนี่ยที่เกษตรกรเนี่ยทำแล้วรายได้เหลือ นะฮะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต นะครับก็ขอขอบพระคุณคุณลุงมากเลยนะครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเดี๋ยวขออีกสักสี่ห้าต้นนะจะได้ปอหม้อเนี่ย สำหรับวันนี้ผมเพชรประการและคุณอ้อยศูนย์จังหวัดกาญจนบุรีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น ปัญหาเกษตรกรไทยที่ผ่านมาปุ๋ยแพงปุ๋ยเกรดเอกระสอบเป็นหลักพันบาทใช้ได้เพียงหนึ่งไร่เท่านั้นน้ำหนักมากแบกไม่ไหวค่าขนส่งแพงต้องจ้างคนหว่านปุ๋ยกระสอบละห้าสิบบาทเป็นหนี้เป็นสินมากมายด้วยนวัตกรรมทางการเกษตรนาโนแท้จากประเทศแคนาดาซุปเปอร์กรีนนาโนแคปซูลหนึ่งแคปซูลเทียบเท่าปุ๋ยเกรด เอ สองกระสอบหนึ่งร้อยกิโลใช้กับนาข้าวพืชผักสวนครัวและดอกไม้ผสมน้ำ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ลิตรใช้ได้ สองถึงสี่ ไร่ยางพารามันอ้อยปาล์มและผลไม้ผสมน้ำ หกสิบ ลิตรใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ไร่ เป็นมหาสารอาหารทางการเกษตรใช้เพียงตัวเดียวก็สามารถปรับปรุงดินเร่งรากเร่งผลเร่งแป้งเร่งน้ำตาลดึงช่อแตกกอผลดกดูดซึมเร็วทนแล้งทนหนาวไล่เพี้ยไล่แมลงและหอยเชอรี่ได้ใบรับรองจากมหาวิทยาลัยเกษตรคณะปฐพีวิทยาและมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงว่ามีสารอาหารครบปลอดสารเคมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแคปซูลเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพิเศษสามสิบสายแรกเมื่อสั่งซื้อยี่สิบแคปซูล สองพัน บาทแถมฟรีอีกห้าแคปซูลจัดส่งฟรีทั่วประเทศโปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังชมรายการเกษตรกร ห้าห้า ของเราอยู่
ค่ะ
จากบริษัทเยสวีแคนดูไทยจำกัดนะครับวันนี้ผมเพชรประการแล้วครับคุณอ้อย
ค่ะ
นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับมาวันนี้เรามาอยู่ที่แปลงผักคะน้า แปลงผักคะน้านะครับของคุณพี่อะไรครับ
สุพจน์ครับ
สุพจน์นะฮะ
อยู่ที่ไหนคะบอก
อยู่ที่ไซยโสมครับ
สายสมอำเภอ
บ้านบ่อปั้น
อ่าบ้านบ่อปั้นนะคะ
อำเภอ
ตำบลไซยโสมอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณสุพรรณบุรีอ้อยนะ
สุพรรณอีกแล้ว
นะครับมาถามความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชมหน้ามาของเราไม่มีเนาะนี่ใช้จริงเนาะ
ใช้จริงครับผมใช้จริง
นะเราใช้ของเราจริงๆสีเขียวที่ใช้มามานานหรือยังครับสีเขียว
ใช้จริง เพิ่งจะใช้ต้องปลูกคะน้าเนี่ย
เพิ่งปลูกคะน้า
แล้วก็เริ่มใช้เลย
เริ่มใช้เลย
ครับ
นะครับแล้วเป็นไงครับประทับใจดีไหม
ใช้ดีมากโตไว
ครับโตไวนะฮะดู
แล้วก็โรคไม่ค่อยกวน
ฮะดูฮะแล้วมันดูแล้วมันมันดูมันต้นอวบดีนะ
อวบอวบอวบ
อวบนะดูนะฮะมันมันอวบทุกต้นนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเราไปเลือกเลือกไอ้ต้นอวบมานะฮะมันมันมันเหมือนกันหมดแต่ต้นเล็กต้นน้อยมันก็ต้องมีบ้าง
ครับครับ ต้องมี
นะครับแต่ความสมบูรณ์นี่แล้วก็ประหยัดด้วยของเราเนี่ย
ประหยัดประหยัด
ประหยัดด้วยนะครับใช้ไปทั้งหมดกี่แคปซูลครับ
เนี่ยผมใช้สองเดือนเนี่ยผมใช้ประมาณสิบเจ็ดแคปซูล
สิบเจ็ดแคปซูล
ครับ
หมดเงินไปประมาณเท่าไหร่พันกว่าบาท
พันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาทนะครับทุกผู้ชมเป็นที่กี่ไร่ครับเนี่ย
เนี่ยมันผมผมมันห้าไร่
ห้าไร่ห้าไร่พันกว่าบาท
ครับ
ถามว่าตอนนี้ผักคะน้ากิโลละสองบาทยังมีกำไรนะ
<laughs>
นะครับท่านผู้ชมยังมีกำไรนะถึงมันจะถูกเราก็ยังมีกำไร
ครับ
เพราะต้นทุนที่เราใช้เนี่ยมันต่ำ
ครับ
เป็นแคปซูลสีเขียวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านโปรดดูด้วยนะครับตอนนี้มีของปลอมหาของปลอมเลียนแบบของเราด้วยของเรานี่มีแคปซูลนะที่แคปซูลเป็นสีเขียวแล้วก็มีชื่อติดนะฮะมีชื่อติดด้วยนะครับอาหารเสริมพืชซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนเอ็กต้าของเราตอนนี้หนึ่งแคปซูลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เปรียบเทียบเท่ากับปุ๋ยเม็ดเกรด เอ สองกระสอบหนึ่งร้อยกิโลกรัมความแรง
ครับ
หูเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดนี่ต้องต้องไปไปยกเลยนะ
ก็เดี๋ยว
นี่อันนี้ของเราที่สองกระสอบนี่สบายสบายเลย
เดี๋ยวให้พี่พศบอกหน่อยว่าใช้ตั้งแต่ตอนไหนจ๊ะพี่
นะฮะ ตั้งแต่ช่วงไหนฮะ
อ๋อผมใช้ตั้งแต่เริ่มไถดินใหม่เลยฉีดบนดินก่อน ฉีดบนหน้าเนี่ยปรับดินก่อนแล้วก็
ปรับสภาพดินก่อน
ผสมเม็ดแช่
ครับ
แล้วก็มาหว่านแล้วก็จากนั้นมาก็ห้าวันฉีดบางทีก็สิบวันฉีด
ครับ แล้วก็สลับกันไป
สลับกันไป
ของเรานี่ถ้าเจ็ดวันฉีดห้าวันฉีดเนี่ยมันจะเป็นภูมิต้านทานให้กับพวกเพลี้ยแมลงหนอนไม่กวน
นะ
ของเรานี่ไล่เพลี้ยและแมลงในตัว เพราะว่าของเรานำเข้า
ครับ
นะครับฮะแล้วตอนนี้เป็นไงฮะประทับใจไหม
ประทับใจประทับใจโตไวดิ
เอาอย่างนี้ดีกว่าช่วยแนะนำท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ปลูกผักคะน้ากับผักทั่วไปว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรฮะ
ถ้า คุณจะมาใช้ซุปเปอร์กรีนนาโนเอ็กต้าตัวนี้นะ ให้ใช้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยและดีจริงๆผมใช้มาเนี่ยผมก็เป็นคนทดลองยาที่ได้เหมือนกันตั้งแต่ใช้มาก็เนี่ยดีที่สุด
ครับ ครับ ครับ
แต่ก่อนเคยใช้ปุ๋ยประมาณสิบลูกเดี๋ยวนี้ผมใช้ปุ๋ยแค่ห้าลูกเอง
ครับ ฮะ
แล้วก็ดียันตัดนี่เลย
นะทุกบริษัทที่เขานำมาเสนอใช้หมด
ใช้หมดผมลอง
ส่วนมากเกษตรกรเราเนี่ยเป็นหนูลองยา
ผมลองทุกอย่าง
ลองทุกอย่างแต่ตอนนี้มาเจออีเขียวของเราตอนนี้ประทับใจเนาะ
ประทับใจประทับใจ
ประทับใจมากเลยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ได้รอครับ
ส่วนส่วนมากหน้าร้อนนะพี่มันจะได้ไหมจ๊ะ
นะฮะ
หน้าร้อนมันจะทำยากที่สุดขนาดเนี่ยต้นจะเล็ก
ครับ ต้นจะเล็ก
แต่เนี่ย มาทำใส่ใช้แคปซูลนาโนเนี่ยโอ้โหงามไว
ตอนนี้เรามาถ่ายอยู่ในวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ยี่สิบสองเมษา
ยี่สิบสองเมษายนนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ปีใหม่นี่มันร้อนมาก
ร้อนร้อนร้อน
มันร้อนมาจนถึงเนี่ยเมษาเนี่ย
ครับ
ฝนไม่ค่อยจะมีนะครับแต่ดูความสมบูรณ์นะฮะดูความสมบูรณ์ของผักคะน้านะครับของเรานี่ทนร้อนด้วย
พี่อันนี้เก็บเก็บก่อนด้วยนะ
ทนแล้งทนหนาว
เพราะเก็บก่อนที่ว่าจะจะนั่นด้วยนะจะตัด
เนี่ยมัน ถ้าตัดก่อนก็ตัดได้เลย
มันกี่วัน
ตัดได้เลยนี่กี่วันครับเนี่ย
กี่วัน
เนี่ยมันห้าสิบวัน
ห้าสิบวัน
ห้าสิบวันแต่จริงๆมันกี่วัน
จริงๆมันห้าสิบห้าถึงหกสิบ
ห้าสิบห้าถึงหกสิบวันโอ้นี่ห้าสิบห้า
ครับครับ วันนี้ห้าสิบวัน
โอ้ห้าสิบวันนะครับท่านผู้ชมเดือนกว่า
ต้องถ้าเดือนกว่า
มันจะลดลงมา
จะลดลงมา
ลดลงมาแล้วก็ได้เงินไวด้วย แล้วก็ลดต้นทุนด้วยนะฮะกล้องมาดูทางด้านนี้เลยฮะนะฮะดูฮะดูดูดูความสมบูรณ์ของของของผักคะน้านะฮะดูนี่ฮะตอนนี้กำลังตัดอยู่นะกำลังตัดอยู่เพราะตอนนี้รถมารอหลายสี่ห้าคันกำลังจะขนเข้าเข้าตลาดอันนี้ไปส่งที่ไหนครับเนี่ย
คันแรกนี่ไปที่เมืองราชบุรีแล้วก็ต่อไปก็ไปที่เมือง
ครับฮะต่อไปนี่ถ้าเขารู้ว่าเป็นอีเขียวซุปเปอร์กรีนครับตูนาโนเอต้าของเราเนี่ยจากบริษัทเยสวีแคนดูทภัยจำกัดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้านี่แย่งกันเลยเพราะว่าของเรานี่ปลอดสารพิษ นะฮะปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวและอีกอย่างหนึ่งพี่ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นโรคมะเร็ง เมื่อก่อนนี้เป็นโรคเป็นมะเร็งกันทั้งบ้านเลยนะใช้สารพิษสารเคมีเนี่ยแล้วก็รักษาพยาบาลเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะแต่ของเรานี่ปลอดสารพิษสารเคมีเวลาฉีดไม่ต้องปิดปากปิดจมูก นะฮะ สำหรับวันนี้รายการเกษตรกรนะฮะของเราก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้เกร็ดความรู้นะครับเราก็จะนำเกร็ดความรู้เนี่ยไปให้กับพี่น้องที่กำลังชมรายการเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านใช้แล้วรวยจริงไหมพี่
จริงครับ
ถามว่ารวยหรือไม่รวย
รวย
รวยครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น
ครับวันนี้รายการเกษตรห้าห้านะครับ ตาม ลูกค้าที่ใช้ตัวอีเขียวนาโน
ชื่ออะไรนะเจ้าของสวน
ชื่ออะไรนะครับผมชื่อวอนวอนบึงสำราญ
อ่า เริ่มฉีดตอนที่ต้นประมาณไหนพี่
เพียงเอวนะ
อ๋อเอวนะ
ภาษามันเท่าว่าซ้ำนี้เนาะ
อ่า
เอว
สูงกว่าเอว
ฉีดฉีดกี่ครั้งครับฉีดกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียว
อ๋อ
ครั้งเดียวมันมันมันไปจากเม็ดสองแคปซูลสองแคปซูลกะซื้อมาแคปซูลจากบาท
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบสองแคปซูลกับสามร้อยบาท ผมก็คือประหยัดเนี่ย แต่ถ้า
พี่
อยากลองอยากลองดู
อยากลองดูแต่ถ้าเจ้าใช้ปุ๋ยเคมีนี่อ่าไอ้ตรงเนี้ยมันที่ประมาณประมาณจากสอบ
นี่นะ
ครับ
สองศอก
สองสอบ
สองพัน
สอบละพันกว่าบาท
สอบละพันกว่าบาท
พันกว่า
ตกประมาณ สองพันกว่าเนาะสองพันกว่าไอ้ตัวเนี้ยสามร้อยมันคือประหยัดฮะ
ครับพี่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง มันจะต่างจากไม่ใช้ไหมปกติสูงแบบนี้ไหมครับ
ผมมันมันไม่สูง ขนาดนี้
อ๋อ อันนี้มันสูงแล้วก็มันเขียว
สูงเขียวเขียว
อ่าเขียวชะอุ่ม
ใหญ่
อ๋อมันใหญ่เนาะต้นใหญ่ด้วย
ทางยาว
ใหญ่ยาวเนาะ
บูนมากได้เพราะว่าไอ้ข้าวโพดย่ำนี่นี่เสียให้มันงามจากที่มันบ่งามเด้ มันบ่คือข้าวโพดย่ำฝนเด้
ต้องดิ้นปุ๋ยสามศอกสี่ศอก
เออสามนี่ท่านผู้ชมต้องใช้ปุ๋ยสามศอกสี่ศอก
ได้ขนาดนี้
ถึงจะได้ขนาดนี้
แต่นี้ใช้เคียวนาโนเพียงสองแคปซูล
อ๋อ
ครับ
สองสองแคปซูล สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
สามร้อยบาท ปุ๋ยก็ใส่ครั้งเดียว
ถ้าถ้าเขาหน้าพี่ทำไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยใช้นี่อย่างเดียวตั้งแต่เล็กๆเลยพี่ มันจะใหญ่กว่านี้อีก คือถ้าต้นใหญ่ไอ้ฝักก็จะใหญ่ด้วยข้าวโพดอะเนาะ สังเกตนะครับ
เทศก็
ใช่
ตั้งแต่ต้นกล้า
ต้นกล้า
บำรุงแต่ต้นกล้าลงดินปั๊บ บ้านเฮาบอกว่าพ่อห้างมาติดขีดินกะ พ่นตัวนี้ขึ้นมาอีก
พี่เมื่อกี้เมื่อเมื่อคืนเห็นบอกว่าไอ้ปกติฝักมันไอ้ดอกมันจะออกก่อนฝักหรือตอนนี้ฝักมันออกก่อนดอกแล้วหรือยังไงนะพี่
ฝักออกก่อนดอก
ฝักออกก่อนดอก
อ่าปกติข้าวโพด
ถ้าถ้าเราใส่ปุ๋ยนี่ ดอกดอกออกดอกออกแล้วมันจะจะใส่ฝัก
ครับ
อันนี้มันฝักใส่ก่อนก่อนดอก
อ๋อถ้าใช้ใช้เขียวนาโน
ฝักตัวนี้ออกดอกอันนี้จะขึ้น
ครับ
อ่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนี่คือ
ปุ๋ยเคมีต้องตัวนี้ออก
อ๋อดอกออกก่อน
แล้วจึง
แล้วเลยจะออก
แล้วก็มีฝัก
ฝักออกก่อนดอกโอ้ยงามเลยบาดนี้ที่เอาสำเร็จมันก็ใหญ่แล้วเนาะ
ถ้า
อายุสมีเขาใส่ปุ๋ยจะเทือน
จะเทือครับสามบ่เขาสามเทือ
สามเทือแล้ว
สามเทือ
อันนี้อันนี้ใช้ปุ๋ย
อันนี้ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว
ใช้ปุ๋ยครั้งเดียวนอกนั้นก็ใช้
อีเขียวนาโน
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครับท่านผู้ชมนี่ใช้เขียวนาโนเพียงครั้งเดียวนะครับ
โอ้ท่วมหัวเลยท่วมหัว
อ่าดูดูฝักดูฝักหน่อยจังโจดูฝักหน่อยดูฝักหน่อยโอ้นี่ฝัก
ดูฝัก
เออเพิ่งมีฝัก
มาก
เออฝักใหญ่นะ
ฝักใหญ่ ดูส่วนที่ติดกันเนี่ยทางนี้นะครับ
สวนที่ติดกันนี่เขาไม่ใส่
ไม่ได้ใช้เขียวนาโน
อ่าจังโจฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช้
ฝั่งนี้ใช้ครับ
เออฝั่งนี้ใช้สูงสูง
แตกต่างนะครับสูง
เออสูงมากเนาะนี่ประมาณสองเมตรได้เนาะ
ครับสองเมตร
อ่าสองเมตรได้
ได้
อ่าฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้
ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว
อ่าอย่างเดียวนะครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว
แล้วก็ไม่ได้ใช้เขียวนาโนนะครับ ต้นจะเตี้ยกว่าเยอะเลยนะครับต้นเตี้ยกว่าเยอะนะฮะเตี้ยกว่าเยอะมาก
คราวหน้าก็เวลาปลูกก็ชวนไอ้ที่อยู่ข้างๆใช้ด้วยนะว่าจะได้รวยด้วยกัน
ครับ
หนึ่ง save ต้นทุนปุ๋ย แล้วก็เนี่ย
พี่โจพี่โจพี่โจวัดไอ้ฝั่งนี้เสร็จแล้วพี่โจเดินไปวัดต้นฝั่งนี้อ่ายกยกยกมือขึ้นด้วยนะครับโอ้นี่สองเมตรเนาะ
ครับผม
โอ้ฝั่งนี้เอาเดินมาอีกนิดนึงพี่เดินมาอีกนิดนึง โอ้สูงแค่นี้สูงโอ้นะฝั่งนี้ยังเตี้ยมากเลยนะครับ ใช้เขียวนาโนไปสองเมตร
หนึ่งลำลำลำต้นก็จะแตกต่างกัน
นะครับ
สมบูรณ์ของลำต้น
อืม
ไม่เขียว
อ่าอ่าความสมบูรณ์ของลำต้นจะแตกต่างกันแล้วใบก็จะแตกต่างกัน
อันนี้เขียวชอุ่ม
อ่า
เขียวชอุ่มต้นใหญ่สูง สูงยาวเข่าดี
อย่างนี้เนี่ยถ้าเราเล่นปุ๋ยเคมีเยอะๆนี่เวลาเจอแสงแดดแล้วใบพวกนี้มันจะพันเข้าหากัน
อ่า
มันจะไม่สู้แดดแต่ตัวนี้คือถ้าเจอพวกแสงแดดจัดๆนี่ตัวนี้คือหนึ่ง สู้กับแดดได้เลยสบายเลย
ความแตกต่างที่เห็นชัดๆก็คือว่าถ้าใช้เขียวนาโนฝักจะออกก่อนดอกข้างบนใช่ไหมพี่เนาะดอกข้างบนเนาะฝักจะออกก่อนนะ ปกติโดยธรรมชาติของข้าวโพดก็คือ อ่าดอกมันออกแล้วค่อยมีฝักข้างถูกไหมครับ โอ้อย่างนี้ถ้าฝักออกก่อนฝักก็ต้องใหญ่เพราะว่าอาหารจะไปเลี้ยงฝักโอเคอ่ะพี่โจไอ ตรงนี้บอกพื้นที่ตรงนี้ให้นิดหนึ่งเผื่อไอทาง ทางแถวบ้านเขาต้องการจะมาดูแปลงตัวอย่างอ่ะบอกนี่ อยู่ที่ไหนพี่เจ้าของสวนนี่คือที่ที่ไหนครับ ที่นี่ที่ไหนเอ่ย
ที่นี่คือบ้าน
หมู่บ้าน
บึงสำราญนะครับ
หมู่บ้านบึงสำราญ
ตำบลโคกกว้าง
ตำบลโคกกว้าง
อำเภอบุ่งค้า
อำเภอบุ่งค้า
จังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ติดริมโขงเลยนะครับริมโขงเลยโอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับแดด โอ้แดดเปรี้ยงเลย หลังจากชีเขียวไปสองแคปซูลเนาะโอ้พุ่งเลยสูงขนาดนี้เนาะครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ปัญหาเกษตรกรไทยที่ผ่านมา ปุ๋ยแพงปุ๋ยเกรดเอกระสอบเป็นหลักพันบาท ใช้ได้เพียงหนึ่งไร่เท่านั้น น้ำหนักมากแบกไม่ไหว ค่าขนส่งแพง ต้องจ้างคนหว่านปุ๋ยกระสอบละ ห้าสิบ บาท เป็นหนี้เป็นสินมากมาย ด้วยนวัตกรรมทางการเกษตร นาโนแท้จากประเทศแคนาดา ซุปเปอร์กรีนนาโนแคปซูล หนึ่งแคปซูล เทียบเท่าปุ๋ยเกรด เอ สองกระสอบ หนึ่งร้อยกิโล ใช้กับนาข้าว พืชผักสวนครัวและดอกไม้ ผสมน้ำ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ลิตร ใช้ได้ สองถึงสี่ ไร่ ยางพารามันอ้อยปาล์มและผลไม้ ผสมน้ำ หกสิบ ลิตร ใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ไร่ เป็นมหาสารอาหารทางการเกษตร ใช้เพียงตัวเดียวก็สามารถปรับปรุงดิน เร่งราก เร่งผล เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล ดึงช่อ แตกกอ ผลดก ดูดซึมเร็ว ทนแล้งทนหนาว ไล่เพี้ยไล่แมลงและหอยเชอรี่ ได้ใบรับรองจากมหาวิทยาลัยเกษตรคณะปฐพีวิทยา และมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ว่ามีสารอาหารครบ ปลอดสารเคมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแคปซูลเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น พิเศษ สามสิบ สายแรก เมื่อสั่งซื้อ ยี่สิบ แคปซูล สองพัน บาท แถมฟรีอีก ห้า แคปซูล จัดส่งฟรีทั่วประเทศ โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น